มาจ้าหลังจากกินอ่อมหอยขมแล้วต่อต่อออเดอร์พี่น้อง สามนาทีบ่จุใจ ขนมปังสอดไส้กล้วยอะท่าน ข้อยก็เอาขนมปังมาห่อห่อใส่กล้วยซื่อๆพี่น้อง บ่ต้องใส่ มายองเนส บ่ต้องใส่ นม แต่ว่าเอาผลไม้ใส่แทน มันจะกิน ให้กินได้ง่ายแล้วก็อร่อย เพราะว่า อันนั้นมันก็เป็นนมอยู่แล้ว อันนี้ความมันมีความหวานอยู่แล้วมันจะเฮ็ดให้เรากินขนมปังเพราะว่าขนมปังมันจืดๆนะ แค่จั่งซี้มันก็ลงโต ขนมปัง หนึ่งแผ่นเท่ากับข้าวหนึ่งจาน ข้อยกินข้าวจานหนึ่งไปแล้วแล้วข้อยก็จะกินอันนี้ แล้วก็อีกอันนี้อันหนึ่ง จะกลายเป็นกินข้าววันละสามจาน ถ้าร่างกายบ่เผาผลาญ มันก็จะสะสมที่หน้าท้องแล้วก็เกิดการอ้วนนะคะ หูทุกอย่างพี่น้องว่าเฮ็ดบ่ได้บ่ได้ มื้อนี้บ่ได้เทใส่แก้วปกติข้อยจะปาดแล้วก็เทใส่แก้ว ดูจากกล้องพี่น้อง มันจะเป็น รสอิหยังบลูเบอร์รี่ เปรี้ยวอร่อยดี กินเยอะๆ ตอนกลางคืนก็จะนอนหลับสบาย พรุ่งนี้เป็นวันฮอลิเดย์ของนาง จะไปปลูกต้นไม้ แซ่บอยู่พี่น้อง